เอาละเรามาแกะดูดีกว่าว่ามีกลิ่นหอมขนาดไหนนะเจ้ากาแฟโคลัมเบียเนี่ย อืม อื้อหือกลิ่นหอมมากเลยฮะเนี่ย นี่ฮะเมล็ดกาแฟก็สีจะออก อ่าอ่อนๆหน่อยเพราะว่าอันนี้เป็น อ่าคั่วกลางนะฮะผมเอาคั่วกลางมานะ เรามาเทใส่ในขวดโหลดีกว่าจะได้เก็บความชื้นนะครับ อันนี้ก็เป็น เมล็ดกาแฟนะครับจากโคลัมเบียนะ โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยนะครับเนี่ย อืมหอม โคตรหอมเลยฮะ มาเรามาเก็บดีกว่า ก็เก็บไว้ในขวดแบบนี้นะฮะมันจะช่วยให้เก็บ รักษาดีฮะความชื้นจะไม่เข้านะ เนี่ยขวดประมาณนี้ ขวดนี้ก็จุได้ประมาณสามร้อยกรัมนะฮะ อันนี้กาแฟสองร้อยห้าสิบกรัมก็จะเหลือพื้นที่อีกประมาณห้าสิบกรัม อ่ะโอเคเลย